สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีมาฝากเนาะค่ะพี่น้องค่ะโอ้นี่บะเขือหน่วยหนึ่ง เราก็สีเลียวเห็นบะเขือค่ะพี่น้องค่ะบะเขือต้นนี้งามเริ่มเป็นหน่วยแล้ว อันนี้เป็นแตงไทยนะคะพี่น้องค่ะแตงไทย มะเขือต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันกับต้นนี้นะคะพี่น้องค่ะบ่ใหญ่ ต้นนี้ก็กำลังแตกยอดแตกกอ งวดนี้เป็นแนวทางคลิปนี้เป็นแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่น้องค่ะ เลขชนเมื่อวานก็มีเลขชนนะคะพี่น้องค่ะ แนวทางจากผู้ใหญ่ใจดี คลิปที่ไอ้ก่อนๆหน้านั้นใส่ปากกาธรรมดาจด เดี๋ยวนี้เอาเมจิกมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพื่อนๆก็บอกว่าให้ใส่เมจิก อันนี้เป็นขนมไทยล่างเมื่อวานนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ9424 9828เมื่อนี้เลขผู้ใหญ่ใจดีชนที่94เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขสูตร เดี๋ยวก่อนจับไมค์ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เอามาให้เบิ่ง3สูตรนะคะพี่น้องค่ะ ชนกันอยู่2หาง ชน03อันนี้ก็03อันนี้ชน94มันชัดบ่นะพี่น้องเอ้ย กองมั่วค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัย อันนี้ขยายเบิ่ง3สูตร3 3สูตร3เลขคำนวณนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นสูตร หนึ่งอันนี้ก็สูตรหนึ่ง อันนี้ก็สูตรหนึ่ง สูตรนี้สูตรอันผู้ใหญ่ใจดีนี่มันชนกับขนมไทยลาง94สูตร2ตัวนี้ชน03กับเลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขนมไทยลางนะเอาลงให้เมื่อวานมื้อนี้เอาเลขผู้ใหญ่ใจดีมาฝากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ94 93 04 03เน้นไปที่04กับ94เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ส่วนมากตัวชอบตัวมากก็คือ04เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิมาฟันธงให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่า มันสิมา04หรือ94แต่เมื่อคืนนี้ฝันว่าได้ เห็นโลงศพค่ะพี่น้องค่ะโลงศพ อาจสิมา04ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขฝัน ในวันฝันเห็นโลงศพยามแล้วก็ถูกหวย04ประจำเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะก็ก่อนสิจบคลิป ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำด้วยเด้อค่ะ อันนี้เป็นต้นฝรั่ง ฝรั่งแดงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กับบ่ฮู้ว่ามันสิแดงหรือบ่แดง คันมันบ่แดงก็สิอัญเชิญมันลง ถ้าแดงก็สิเอาไว้ถ้ากินต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ ต้นบักเขือ บักนาวข่อยก็งามๆ อันนี้ก็เฮ็ดไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เฮ็ดสามรอบแล้วมันบ่แดงให้จักเทื่อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เฮ็ดใหม่บ่ฮู้มันสิแดงหรือบ่แดง ชมสวนก่อน ก่อนสิจบคลิปค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ